สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการพับ Origami รูปผีเสื้อจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พุกสุข ม ห้าทับสาม เลขที่สี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเตรียมกระดาษโอนิกิรินะครับ หรือกระดาษธรรมดาก็ได้ สิบห้าคูณสิบห้า นะครับ แล้วก็พับลงมานะครับ เป็นครึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราก็รีดนะครับ รีด พอรีดเสร็จนะครับ แล้วเราก็กางออกนะครับ แล้วพับเป็นสามเหลี่ยมครับ แล้วเราก็รีดนะครับ แล้วจึงกางออก แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้อีกหนึ่งด้านนะครับ แล้วเราก็รีดนะครับ จนเรียบ จากนั้นเรากางออกครับ แล้วเราหามุมนะครับที่พับครึ่ง แล้วเราก็กดลงไปให้เป็นรูปสามเหลี่ยมครับ ทั้งสองด้านเลย จากนั้นนะครับ เราก็กลับด้านครับ แล้วเรานำเอ่อปลายทั้งสองด้านนะครับ พับลงมานะครับ อย่าให้ชิดกันนะ ทั้งสองด้านเลย พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กลับด้านครับ เอาปลายยอดนะครับ พับลงมานะครับ โดย จะยื่นปลายยอดออกมานิดนึงครับ แล้วก็พับลงนะครับ แล้วจากนั้นเราก็พับมาด้านหน้าครับ แล้วก็บีบบีบนะครับ ให้จนเรียบ แล้วพอนี้เรากางออกนะครับ แล้วเราก็จะได้ผีเสื้อแล้ว เย้ พอเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้รูปผีเสื้อแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ